มาพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมตัวจะกลับสระแก้วไปขายรถแล้วนะ ก่อนจะกลับสระแก้วก็มื้อนี้มาขนขี้งัว <laughs> มาเล่นขี้สักหน่อยวันนี้ <laughs> เล่นขี้งัวนะ เดี๋ยวขนเอาไปใส่บักนุ้งบักนาวผักสวนครัวครับพี่น้อง นี่งัว โอ้ เลี้ยงอยู่เทิงโคกเด้อ งัวเลี้ยงอยู่เทิงโคก นี่บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ โอเค เดี๋ยวใส่แฮงก่อนมื้อนี้
มัดบ่ดีอะ
หนักว่ะ เปียกว่ะ
เสียมแล้วบ่
เปียก
โอ้
โอ้ย โหแฮง บ่อีก
บ่แย่งปูละ
ไปยังไปเท่านี้บ่
ครับ
โอ้ หนัก
โอ้ย
ฮะ โอเคพี่น้อง โอ้ เมื่อยแฮง หอบ โอ้ย เมื่อยแฮง พาเบิ่งงัวก่อนนะ นี่นอนเฝ้างัว <laughs> ผู้ใดจะมาลักงัวบ่ได้เด้อ มีปืนพร้อมเด้อ <laughs> เข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้ายิงเด้อพี่น้อง โอ้ย เมื่อย ดังไฟแม่นบ่ มึงยังไม่เคยมาเห็น บ่ได้ดังบ่ โอ้ ปกติดังอยู่ แต่ว่าขี้คร้าน อ๋อ มีไฟนี่อยู่ <laughs> โอเคพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย <laughs> เมื่อย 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 เบิดแฮง ไปแล้วผม เจอกันสระแก้ว <laughs> เดี๋ยวจะกลับไปขายรถแล้ว <laughs> ขี้งัวโคตรหนักเลย มันบ่แม่นขี้งัวแห้งพี่น้อง <laughs> มันเป็นขี้งัวเปียก <laughs> โคตรหนักเลยเบิ่ง